ตาหนูโต
ทำตาโตเหรอ
อืม
ตาชั้นเดียวแต่ทำตาโตเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอ้ย
ตาหนูโตค่ะใช่ไหมคะ
อืม
ตาหนูโตมากเลยค่ะพ่อ
เออวามตาโตเนาะ
โอ้ย
ตาชั้นเดียวแต่ตาโต
ตาโตโตอะตะอะตะ เออ เหรอ เออ
อื
ยกมือไหมคะยกมือ
ม อืม
ยกมือ ยกมือค่ะ ของขวัญมาแล้วค่ะ เออเออ เออ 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 ของขวัญมาแล้วค่ะ แหม ของขวัญมาแล้วเหรอคะ เออ
จะมีฤทธิ์แล้วจะมีฤทธิ์แล้ว
อืม
อืม
เอ้ย อะไรคะ น้อง โอ้เสียงดังค่ะ เสียงดังจังค่ะ
อืม มีฤทธิ์แล้วเหรอ
อืม
อืม
อ๋อ อะ
อืม
อะไรคะ อืม อะไรอะไรคะ